ฮัลโหล test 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 ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาล Happy New Year หรือเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ แน่นอนว่าหลายท่าน ได้ทำการ แบบว่ามีหลายๆสำนักหลายๆบริษัทบางเจ้าเนี่ย เริ่มจัดงานปีใหม่ให้กับพนักงานหรือโบนัสระหว่างปี แน่นอนว่า แบบ เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า ตรงเนี้ย เป็นกำลังใจให้กับพนักงาน คนอื่นๆให้สู้ต่อไปนะครับ เรื่องราวของพี่คินและโรเจอร์ เสนอตอน กินเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ ประจำบริษัท นะครับผม บทและหรือว่า story โดย VG Channel ส่วนคนอ่านหรือผู้ดำเนินรายการ โดย PNR 1996 Racing เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม หมู่บ้านจัดสรรที่มีนามว่าณภาลัยสวีทโฮมบางพลี น้ำร้อนที่ถูกเทใส่แก้วที่มีผงโอวัลตินอยู่ในแก้ว หนักเลยนะคะเนี่ย คุณเมกุมิบอกกับพี่คินที่นั่งหมดสภาพบนโซฟา ไม่ได้กินเลยนะ รายนั่นน่ะ ไปหมดหลายต่อหลายกลม พี่คินบอกกับแฟนสาวชาวญี่ปุ่น เห็นว่าลูกน้อง ของลูกน้องคุณพ่อของคุณหนูยงหิ้วปีกกลับมาด้วยนะ ทั้งคุณพี่โรเจอร์ก็ด้วย รายดันโดน พ่อของน้องยงเขาเล่นนะสิ <laughs> จริงๆแล้วเกือบนอนโรงพยาบาลด้วยซ้ำไปตัวของโรเจอร์นะครับผม ตอนแรกเบียร์ก่อน 5-6 ขวดก่อนที่จะเจอเหล้านอกอย่างยี่ห้อ Johnnie Walker แบบเพียวๆเข้าไปแบบไม่รู้ร่วงก็ให้มันรู้ไปเลย วันนี้มีงานที่ไหนหรือเปล่าคะเนี่ย มีสิ วันนี้บริษัทคุณเอกลักษณ์ เขาจัดงานปีใหม่แบบจัดเลี้ยงปีใหม่นะสิ งานน่าจะสนุกดีนะคะเนี่ย สนุกสิ พนักงานเขามีทั้งหมด800คน โต๊ะจีนเวทีพร้อมเครื่องเสียงแบบจัดเต็ม แบบป้องป้องชิงป้องป้องชิง เขาบอกว่า รอให้ฟื้นตัวก่อนแล้วค่อยไปตอนเนี้ย น่าจะทำบุญเลี้ยงพระ สักสายๆค่อยไปกัน นะครับผม เวลา 8:45 น.ที่บริษัทเอกลักษณ์ Construction Company ย่านบางบ่อที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ รถ SUV สัญชาติอเมริกันนามว่า Ford Explorer ได้วิ่งมาจอด บริเวณ ลานในโรงงาน ที่เต็มไปด้วยรถยนต์นับร้อยนับพัน และมีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถเครื่องเหล่าพนักงานชายหญิงในชุดเครื่องแบบพนักงานโดยทั่วๆไปและเดินกันให้ควัก มีทั้งคนไทยคนต่างด้าว บางคนก็พาครอบครัวมาด้วย เพิ่งตื่นหรือไงเนี่ย คุณเอกลักษณ์เดินมาพร้อม กับภรรยาของเขาแล้วก็ ลูกน้องที่เป็นพนักงานอีก3คน นะครับผมฟื้นตัวแล้วนะครับคุณ พี่คินบอกกับคุณเอกลักษณ์ เข้าไปทานข้าวเลยเมนูอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บครับผม พ่อของน้องยงกับภรรยา แล้วก็คุณหนูยง ได้มาหาพี่คิน ผมห่วงว่า ห่วงคนดีน่าจะดีกว่านะครับ ไปเล่นอะไรมาไม่รู้ พี่คินพูดก่อนที่จะเปิดท้ายรถ น้องโรเจอร์หลับเป็นตายอยู่ท้ายรถ SUV เชื่อไหมครับ อันนี้ขอ spoil นิดนึงนะ ไหนๆพี่คินก็เล่นซะขนาดนี้ละ โรเจอร์กำลังนอนฝันหวานมีสาวๆแบบ คือฝันว่าตัวเองนอนฝันว่าตัวโรเจอร์นอนอยู่แล้วมีสาวสวยแบบ ผมสั้นนะแล้วใส่เสื้อแบบสายเดี่ยว rainbow อยู่ที่แถวแถว กระบี่ ไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูภาพกันสักครู่เดียว กลัวคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไม่เชื่ออย่าหาว่าอำ แล้วตอนนั้นคือฝันหวานว่าตัวเองนอนอยู่บนเรือไม้แบบเรือแบบทางใต้แถวแถวกระบี่พังงาแล้วมีผู้หญิงแบบว่ามาคอยยิ้มให้ ซึ่งผู้หญิงไม่ใช่ใครนะคุณหนูยงคนนี้นี่เองผัว ดันมาเจอพี่คินแบบสะดุ้งสุดตัวไปฟังกันต่อเดี๋ยวจะหาว่าเราเสียเวลานะครับ ใช่ถึงตอนที่ว่าน้องโรเจอร์หลับเป็นตายอยู่ท้ายรถ SUV ที่ขึ้นภาพไปเมื่อครู่นี้คือ ฝันหวานอะไรสักอย่างโอ้ยพอก่อนมาที่เรื่องของเราก่อนดีเดี๋ยวนอกเรื่อง เล่นหนักไปหน่อยนะ แบบเอาสักเกือบตีสองพ่อของน้องยมต่อมา ผมก็มาไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับพี่ น้องโรเจอร์ก็พูดในขณะที่ซดข้าวต้มแก้เมาค้าง แล้วก็ สิ่งหนึ่งเลยที่ไปขอพี่คินบอกพี่มีบักขามเปียกบอ บอกเอามาทำไม เสริมหน่อย จากนั้นก็เสริมบักขามเปียกลงไปด้วย น้ำบักขามเปียกกับบักนาวนี่ก็ช่วยแก้ hangover ได้อย่างดีเลยล่ะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ อย่าลืมเอาไปใช้ด้วย <sighs> ขนาด ผมกินยังไม่หนักขนาดนั้นเลยนะเนี่ย คุณธนากะตอบ ในขณะที่ถือแก้วเบียร์มาด้วยโอ้โห ถอนแต่เช้าเลยหรือ พี่คินพูดออกมาก่อนที่คุณธนากะจะพูดว่า โอ้ยเป็นธรรมดานะ มีใครไปพาคุณลุงคุณป้าเข้ามาในงานนี้ด้วยหรือเปล่า <coughs> วัตถุดิบเพียบแต่ขาดคนทำ ภรรยาคุณเอกลักษณ์ ได้ถามทุกคนจริงสิ ผมลืมไปชวนเขามาเห็นว่าร้านปิดด้วย พี่คินพูดก่อนที่จะลุกขึ้น อ๋อโทรไปบอกแล้ว เดี๋ยวจะไปรับตอนนี้จะแต่งตัวสวยหล่ออยู่แล้วล่ะครับผมคุณเอกลักษณ์บอก พาท่านทั้งสองมาเลยนะอยากชิมฝีมือของทั้งสองคน พ่อของคุณหนูยงตอบ คุณเอกลักษณ์มอบกุญแจรถใหม่ ให้อย่าเผลอเชียวนะ กดนิดเดียวมันพุ่งไวกว่าหมู่เลยนะ และแล้วกลับไปที่ร้านอาหารตามสั่งตรงข้ามหมู่บ้าน ผมก็ขับไปหาแถวแถวพระโขนงนึกว่าอยู่บ้าน เล่นเอาขับไปหาไม่อยู่เลย พี่คินพูดบอกกับทั้งสอง ป้าขอโทษลืมโทรบอก พอดีว่า มาเอาของนิดๆหน่อยๆที่ร้าน คุณป้าบอกกับพี่คิน เอาคันนี้เลยเหรอ จะกล้านั่งไหมเนี่ยคุณลุงบอกกับพี่คินเรื่องรถที่ขับมารับ คุณเอกลักษณ์ ให้เอามารับนะสิครับผม เมื่อครู่นี้วิ่งบนทางด่วนเพิ่งเล่นซัดกันยาวๆกับ Tesla Model 3 มากันแบบ กะจะเล่นยาวๆซักกันหน่อย ว่าแต่ลืมไปเลยว่าต้องมารับเลยต้องเลิกซัดกันบนทางด่วน พี่คินบอกก่อนที่จะเปิดประตูหลังให้กับทั้งคู่ ให้เข้าไปนั่งรถยนต์ไฟฟ้าคันใหญ่ยักษ์สัญชาติเยอรมนีที่มีนามว่า Porsche Taycan Turbo is from Germany ที่จะขับออกไปนะครับผม คนเยอะไหมล่ะโอ้เยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่ละคนแต่ละคันอยากเห็นคุณลุง คุณป้ามาสนุกมาจอยด้วยนะครับ ตอนที่ ผม จะมาก็มีแข่งเซปักตะกร้อ ระหว่างพนักงานคนไทยกับพนักงานชาวแบบต่างด้าวพวกเมียนมาอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็อย่างหนุกหนานเลยครับพ่อของน้องยงกับโรเจอร์ก็อาสาลงไปเล่นกับเขาด้วย พี่คินบอก กลับไปที่งานจัดเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่กันต่อนะครับกิจกรรมนี้เป็นไปอย่างสนุกสนาน และมีการร้องรำทำเพลง มีทั้งกีฬาเช่นฟุตซอลตะกร้อชักกะเยอร์ กีฬาแบบพื้นบ้านมากเลยก็จะแบบอย่างเช่นเก้าอี้ดนตรีวิ่งผลัดแข่งกินจุวิ่งกระสอบปิดตาตีหม้อตีปี๊บแล้วก็ขอโทษนะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่เคยเอาชนะสักที หมากฮอต เดี๋ยวนี้ในเน็ตมันมีนะ รับสมองดี โหลุงเล่นอะไรเนี่ยพี่คิน พูดถามคุณธนากะที่พ่นน้ำอารมณ์แบบปูใส่หน้าเขาแบบเต็มๆเรียกเสียงหัวเราะแบบเต็มๆขนาดแข่งกินจุ ที่มีลูกชิ้นทอดนับร้อยต่อร้อยลูกกับน้ำอัดลมที่ขวดแบบไซยักษ์ แล้วบอกว่าพอดีกระเพาะมันแบบมันย้อนก็เลยบอกไม่ทัน หรือถ้าจะให้พูดง่ายคือก็เพราะมันเป็นกรดไหลย้อนอ่อนอยู่ก่อน ใช่แล้วก่อนที่จะแพ้ลูกน้องของคุณเอกลักษณ์ บทลงโทษคือเจอแป้งดินสอพองขาวแบบเต็มตัวไปหมดจ้า แทบจะเหมือนปูนปั้นซะแล้วสิ แห้งแล้วบอกนะจะเอาไปไว้ที่บ้านพ่อของน้องยงตอบ แล้วก็มีการประกวด battle ในส่วนของส้มตำแข่งกันมี3ทีม ทีมแรกคือทีมแม่บ้านออฟฟิศ อีกอันนึงจะเป็นทีมหน้างานที่มีพนักงานตามสายงานต่างๆแล้วก็ทีมภรรยาของคุณเอกลักษณ์ที่มีคุณป้า ภรรยาของคุณเอกลักษณ์ แล้วก็จะมีในส่วนของ คุณแม่ของน้องยงแล้วก็คุณหนูยง แล้วก็คุณเมกุมิที่เป็นภรรยาสุดเซ็กซี่ของทั้งโรเจอร์และพี่คินไปตัวด้วย คือมันตื่นเต้นต้องเล่าแบบตบขาแบบพัวมันเข้าทางเราเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งในแต่ละคนก็จัดหนักจัดเต็มทั้งเครื่องแต่งกายและท่าเต้นแบบโอ้โห เล่นซะเอาแบบมิกกี้มีนาชนี่ต้องหลบให้เลยครับผม แล้วก็นั่นแหละอย่างสนุกสนาน ก่อนที่ทีมงานแม่บ้านบริษัทจะโชว์ skill ควงสากกระเบือแต่ดันพลาดพุ่งเข้าไปใส่พี่คิมเต็มๆพ่อของน้องยงที่ขับรถกอล์ฟมารับเพื่อที่จะพาไปโรงพยาบาล แต่กลับพากันขับตกสระน้ำแถมรถนี่พังแถมเปียกทั้งคู่ อ๋อ อีอย่างวันนี้ จะเรียกเสียงหัวเราะจากพนักงานเพียบเลย น่าจะ แบบโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยพ่อฉัน น้องยงส่ายหัวรีบ รีบส่ายหัวแล้วออกมาบอกกับแม่ แบบออกมาด้วยกันอะนะ ช่วงบ่ายกิจกรรมก็ยังสนุกสนานมากกว่าเดิมแต่ละคนเริ่ม หลุด เริ่มแบบหลุดเริ่มรั่ว ไปกับกีฬาพื้นบ้านคุณธนากะเล่นวิ่งแข่งกระสอบตอนที่เขาจะไปล้ม ลงก่อนที่จะถึงเส้นชัย แล้วคนอื่นก็แซงไปแบบฟิวเลย โอ้โหปล่อยให้เขาแซงได้ยังไงเนี่ยพ่อของน้องยงถาม โอ้โหแรงส่งมันไม่พอดิ เรื่อง ตอนเย็น ก็บอกเลยว่างานเนี้ยคุณเอกลักษณ์ต้องจัดหนักจัดเต็มมีการจับฉลากของขวัญรางวัลตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์รถยนต์กระบะ ที่เป็นรางวัลใหญ่ แล้วก็เงินสดคนละ 60,000 และ 80,000 มีงานเลี้ยงแบบเต็มที่เต็มแบบกำลังเลยมีเวทีที่ทำจาก หางเทรลเลอร์เป็นหางเทรลเลอร์เป็นรถหางพ่วงอะนะ ที่เคยเห็นไหม แล้วก็มีเครื่องเสียงแบบจัดเต็มแบบ จนแบบนี่ถ้าเป็นเพื่อนเก่าผมนะก็จะบอกว่าโอ้ยมึงเครื่องเสียงมึงบ้านนอกชิบหายแล้วบอกเอ้ยอย่าดูถูกพี่คินกูนะ พี่คินกูจัดเต็มพี่เอกลักษณ์กูก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เข้าเรื่องเราต่อ จากนั้นคุณเอกลักษณ์ก็จะทำการมอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะทั้งกีฬาเซปักตะกร้อฟุตซอลชักเกยอร์แล้วก็กีฬาต่างๆผมมองเลยว่า ไอ้กีฬาแบบนี้นะ แพ้ชนะ ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าขอให้คุณมาจอยด้วยก็พอแล้ว คุณธนากะขึ้นไปรับเงินรางวัลจากการแข่งกินจุกับพี่คิน ได้มา10,000และแบ่งกันคนละ 5,000 เห็นไหมเพื่อนกันต้องแบ่งปันกันดีที่สุด และคนอื่นๆจะได้ทั้ง ทีวีตู้เย็นไมโครเวฟและแถมเงินสดอีกจำนวน 4,000 บาทและนอกจากนั้นคุณเอกลักษณ์จัดเต็มคือมีโทรศัพท์มือถือที่ชื่อ iPhone 15 Pro Max และ Samsung S23 Ultra โดยฉลากนั้นซ่อนอยู่ใต้เก้าอี้นั่งและแน่นอนว่า มีทั้งคนงานแบบว่าพนักงานคนไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าวนับ ราวๆทั้งหมด200 คน ได้ไปแบบฟรีๆและมีหลายๆท่าน ไปได้รางวัลใหญ่ก็คือมอเตอร์ไซค์เวฟ 125i ตัวเวฟประวาน ซึ่งเป็นโฉมปัจจุบัน อยู่8คัน เอาไว้ขี่มาทำงานหรือเอาไว้ให้คนที่บ้านไปแบบใช้ในต่างจังหวัด ก็ได้ นะครับผม แต่ที่มันไม่จบก็คือนี่เลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง รถกระบะแบบแคป2คันก็คือ Isuzu D-Max Space Cab 1.9 DDI Blue Power แบบป้ายแดง เป็นรุ่นล้อเหล็กกระทะธรรมดาธรรมดาแต่ใช้งานดีนะจะสิบอกให้ <laughs> ซึ่งคนที่ได้ก็คือ พนักงานจากไซต์งานที่จังหวัดชลบุรีและแม่บ้านที่โรงงานได้ แล้วก็มาหลังจากการได้รับรางวัลจนครบหมดแล้วก็ทำการสนุกสนานแล้วก็กับเพลงแล้วก็อาหารการกินแล้วก็เครื่องดื่มมากมายก่ายกองและแน่นอนว่าดื่มแล้ว ห้ามดื่มแล้วก็ขับไปในตัวนะครับ ถ้าจะกลับต้องมีเพื่อนไปด้วย นะ อีกแล้วเหรอครับเนี่ยผมยังไม่ส่างเมาเลยน้องโรเจอร์บอกกับ พ่อของคุณหนูยงเอาน่าไม่เป็นไร พ่อของคุณหนูยงตอบแน่นอนว่าสภาพนี้โดนไปหลายขวดจนหมด โอ้ยสภาพพี่น้องเอ้ยพี่น้อง หลายคนก็ออกไปเต้นแบบบริเวณนานเวทีกันเนาะเฮ้อ สนุกสนานแล้วก็ปรากฏว่าน้องโรเจอร์คุณธนากะหายไปเลยจ้า แล้วออกไปตามหาไม่พบว่าขับรถออกไปจากโรงงานเลยก่อนที่จะไปพบทั้งคู่นอน อยู่บนหลังคารถ Ford Explorer แบบหมดสภาพ โอ้โหเมาหนักทั้งคู่เลย คุณเอกลักษณ์ ก็เลยส่ายหัวออกมาว่าโอ้โหผมคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ อีหยังวะ พ่อของคุณหนูยงตอบก่อนที่จะหยิบปากกาเคมีขึ้นมา เช้าวันต่อมา เอ้ยยังไม่ออกกันอีกเหรอเนี่ยพี่คินถามทั้งสองที่มาล้างตัวที่โดนปากกาขีดเขียนเต็มหน้าเต็มตัว ผมเล่นทั้งผงซักฟอกทั้งน้ำล้างจานยังไม่ออกเลย ไม่น่าเมาหรอก โดนพ่อของคุณหนูยงเขาแกล้งเอา <coughs> เอาหน้า อย่าคิดมากคนเรา เนื่องในโอกาสส่งท้ายใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับผม ให้มีทุกท่านเลยนะมีความสุข แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ไม่ยากจนขอให้ร่ำรวยเงินทองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปภายในปีพ.ศ. 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ